ยังคงตกปลาใหญ่ด้วยเบ็ดคันเล็กอยู่หรือวะไอ้คนเลี้ยงแพะ
นี่คือเงินเดิมพันของท่าน ข้าขอพนันเพิ่มว่าข้าจับปลาตัวนั้นได้
นานมาแล้ว ที่นี่ เคยมีเด็กคนหนึ่งคิดแบบเอง เด็กคนนั้นอยู่ที่นี่ อยู่กับปลาใหญ่ตัวนั้นจนเขารู้สึกว่ามันเป็นของของเขา กระทั่งวันหนึ่งเจ้าหน้าที่อย่างพวกเองเอาสิ่งที่เขาเรียกว่าความยุติธรรมมาถึง